ณ วัดพระธรรมกายอิบาราขิ ประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังแสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งจุดประทีปและอธิษฐานจิต ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ